ในมุมมองของคุณเอ็มเทรนด์รองเท้า sneaker จะเป็นยังไงบ้างครับ
สมดุลที่ดีใส่สบายมันตอบไม่ได้
ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ในมุมมองของคุณเอ็มเทรนด์รองเท้า sneaker จะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าคนอ่ะต้องการตัวเลือกใหม่ๆตลอดเลยขอให้ใช้ดีสมมติว่ามีอีกแบรนด์หนึ่งที่มันไม่ใช่ On แต่ว่าใส่สบายมันมีตลาดของมันมันมีเรื่องราวของมันอะไรเงี้ยผมว่าคนก็พร้อมพร้อมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ยุคของการที่แบบเรามีรองเท้าคู่หนึ่งแล้วเราจะยิง
อืม อืม
marketing ไปตลอดสามปีแล้วอะ
ครับ
ปีนี้มันเป็นช่วงแบบแลกหมัดแล้วอะเอ่อทุกๆแบรนด์อะอาจจะมีจังหวะฉวยโอกาสได้ตลอดถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะมีแบรนด์ที่เป็นเจ้าตลาดครอบไว้อยู่ไม่ว่าแบรนด์เล็กๆจะทำอะไรเนี่ยสุดท้ายมันแพ้เจ้าตลาดตลอดแต่ตอนนี้มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วมันเป็นแบบว่าทุกคนอ่ะเขาอยากเปลี่ยนลองรุ่นใหม่ๆซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไม On ถึงดัง
อืม
เพราะว่าเหมือนเราใส่ Nike ใส่ Adidas มานานใช่ไหมครับแล้วพอเราเจอรองเท้ารุ่นใหม่เงี้ยแล้วมันมันก็ใส่ดีนะก่อนหน้านี้มันก็เป็นแบบพวก Kayano
อืม
พวกเอ่อ New Balance อะไรเงี้ย
ปัจจุบันมันเหมือนรองเท้าที่คนนิยมใส่เนี่ยมันจะเน้นความสบายมากขึ้นไหม
คือผมว่ามันเป็นแบบมันเป็น learning curve ของคนไทยมากๆเลยนะซึ่งถ้าเอายุคแรกๆที่เรานึกกันทันนะครับคือไอ Onitsuka Tiger คืออันนั้นน่ะสบายกว่ารองเท้าหนังแต่ไม่ได้สบายขนาดนั้น
พื้นบางเฉียบเลยนะ
พื้นบางมากใช่แต่ว่าเราเหมือนขยับขึ้นมาแล้วไงว่าเออมันมีรองเท้าที่พอใส่ได้มันก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าแบบซื้อรองเท้าอ่ะมันอาจจะต้องมีรองเท้าที่สบายมากคู่หนึ่งก่อนซื้อว่าเออนี่สวยซื้อมันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปแหละ
อ่า รองเท้าที่ในประเทศไทยก็คือแบบทรงแบบรองเท้าออกแนวสปอร์ตหน่อย
อืม ผมว่าได้ผมว่าทุกคนมีแหละคือแต่ก่อนสมมุติว่าเรามีแบบอยู่ในตู้แบบสามสี่คู่ที่มันเป็นรองเท้าที่มันไม่เหมือนกันเนาะเราอาจจะมี Adidas Superstar มีแวร์อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมีคู่หนึ่งที่เขาเอาไปเที่ยวได้อะผมว่าเที่ยวมันก็เป็นเป็นเทรนด์ตอนเนี้ยที่ทุกคนก็อยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็จะหารองเท้าเดิน
คุณสมบัติของรองเท้าเดินที่ดีในมุมมองของคุณเอ็ม
รองเท้าเดินที่ดีเนี่ยมันต้องมีจริงๆมันคล้ายรองเท้าวิ่งครับคือมันต้องมีสมดุลที่ดีหมายถึงว่าถ้ามันนุ่มมากแต่มันหนักมันก็อาจจะไม่ใช่สมดุลที่ดีแต่ถ้านุ่มประมาณนึงเบาประมาณนึงความทนประมาณนึงและ support ประมาณนึงติ๊กถูกหลายๆข้ออันนี้คือดี
ครับ อ่ะผมอยู่ในวงการนักข่าวใช่ไหมก็จะเห็นแบบเวลานักข่าวไปต่างประเทศรองเท้าที่มีจนแบบแซวกันในวงการเลยว่าแบบคนไทยใส่ On
อ่า
ปกติคนไทยใส่แพนเนี่ย <laughs> แต่นี่เป็นคนไทยใส่ On
คนไทยใส่แพน
อ๋อ
โอเคเราเวลาเราไปประเทศอื่นเราไปที่ช็อป
ครับ
On
ครับ
เราก็จะเจอคนไทย <laughs> ทุกที่ที่มี On ผมว่าหนึ่งมันโอเคจริงๆมันใส่ดีจริงๆสองคือมันใหม่มันใหม่หมายถึงว่าสมมุติว่าเราใส่อะ
อืม
Dunk Panda มันก็โอ้โหซ้ำมากหรือแซมบ้ามันก็ซ้ำสุดๆเลยคนเขาก็อยากมีอะไรที่มันแบบแยกออกมาเป็นของเขาเองอะไรเงี้ยสำหรับความคิดผมนะหนีไปแบรนด์อื่นแล้วมันก็จะมีการจ้ำแบบเนี้ยเรื่อยๆ
อ๋อ อืม ไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้ฮะเอาแบบสักห้าคู่สักห้าคู่เพราะว่าเพราะว่าผมว่าคนที่ดูคลิปเราอ่ะมันจะมีหลากหลายอาชีพอย่างอาชีพพวกบาริสต้าเขาก็จะมีมันจะมีรองเท้าที่แบบบาริสต้าเขาคุยกันในกลุ่มนะครับว่าแบบเฮ้ยต้องซื้อรุ่นนี้มายืนบาร์เพราะว่าเรายืนกันทั้งวัน
อ่ะเรื่องเรียงลำดับใช่ไหมครับอ่า โอเค อ่า อ่ะเขาซื้อรุ่นไหนกันครับ
มันไม่เมื่อยอย่างผมตอนเป็นบาริสต้าก็จะซื้อแบบ New Balance เก้าเก้าศูนย์ โอเคผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดผมคิดว่ารองเท้าเดินหรือว่ายืนที่ดีมันควรจะนุ่มสบายแต่ไม่ได้คิดถึงความมั่นคงนะหมายถึงว่าแบบขอแค่ใส่แล้วรู้สึกเฮ้ยเออนุ่มว่ะน่าจะยืนดีจบไม่ใช่
อ่าอ่า ยังผมผมไม่ชอบนุ่มเวลารองเท้าที่ใช้งานหนักๆเนี่ยรองเท้าวิ่งเหมือนกันอันไหนนุ่มเด่นเป็นอย่างแรกอะผมตัดทิ้งเลยสมมติเราเดินสักสิบนาทีเนี่ยสบายเราเดินสักชั่วโมงหนึ่งอะลิ้นมันจะออกแล้วรองเท้าที่นุ่มเกินนะครับกล้ามเนื้อเท้ามันต้องเกร็งเยอะกว่า
อ่า
แล้วยิ่งเกร็งนานๆมันเมื่อยครับ
พอพูดถึงใน Nike Dunk แล้วก็แซมบ้า
อืมอืม
ผมนึกถึงเนี่ยคืออันนี้คือสองแบรนด์ใหญ่
อืม
แต่ว่า ไอ้สองรุ่นที่มันฮิตเนี่ยมันมันเหมือนจะมีมานานมากแล้ว
มานานมากแล้วครับ
ทำไมทำไมแทนที่แบบ sneaker มันควรจะเป็นแบบเหมือนเทคโนโลยีใหม่ๆมาแล้วก็ฮิตกลายเป็นว่ารุ่นเก่าๆกับฮิตกว่ารุ่นใหม่ๆครับ
อืมอืม อือฮึเออผมว่าสุดท้ายเวลาเราซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยครับสมมุติเราซื้อโทรศัพท์เนี่ยถามว่าทำไมเราใช้ค่ายหนึ่งที่ระบบไม่ค่อยไม่เปิดให้แก้ไขอะไรเลย
อืม
แต่ใช้ง่ายๆแต่เราไม่ไปใช้อีกค่ายหนึ่งที่แบบโหเราแก้อะไรได้เพียบเลย เออเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราเชื่อในในแบรนด์ด้วยแล้วเรารู้สึกเรา
ครับ
comfort ที่จะซื้อเราไม่ได้กลัวที่จะซื้อสมมติไม่มีแบรนด์อย่างแบบนอด้าเคยได้ยินไหมครับไม่ไม่รู้คนคนดูเคยได้ยินไหม สมมติผมบอกว่ารองเท้านอด้าดีมากราคา เก้าพัน ผมว่าคนตัดสินใจจะซื้อก็คิดหนักนะต่อให้ผมบอกว่าอันนี้มันดีจริงๆนะผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีความมั่นใจด้วยหรือว่าปัจจัยอื่นๆแบบอ่ะเราก็แค่ชอบแบรนด์เนี้ย
ครับ
หรือเราแค่ชอบรองเท้าคู่นี้ไม่รู้ทำไมต่อให้มันใส่ไม่สบายแล้วก็เราก็ชอบอยู่ดี
ก็คือชอบ
อืม
หลักๆคือความชอบต่อมาก็คือเรื่องของราคา
อืม ราคาราคา
อันนี้เป็นหลักเลยในการตัดสินใจ
อืมพอ Panda Dunk อ่ะ Nike Dunk กับ Samba จริงๆมันถูกนะครับเป็นตัวเริ่มต้นมากๆเนี่ยน่าน่าลอง
ครับ
ได้แต่โอเคบางทีกระแสมันพัดเราไปแรงมาก
อืม
จนแบบ resale มัน เก้าพัน เราก็ซื้ออยู่ดีอืม
ใช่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 แล้วช่วงนี้คือราคาตกลงมา
อืมอืมอืม
เพราะว่าไม่นิยมแล้วหรือว่าเบื่อแล้ว
มันเบื่อครับคือคนซื้อก็เหนื่อย เหนื่อยที่จะตามซื้อเหนื่อยที่ใส่แล้วก็ไปเจอคนชนกันจังเลยแล้วก็ในขณะเดียวกันแบรนด์เนี่ยเขาก็ปั๊มสิ่งนี้ออกมาไม่หยุด
หมายความว่ามันเป็นการตลาดของแบรนด์ไหมฮะที่แบบเฮ้ยเราปล่อยมาทีละน้อยๆให้คนอยากได้แล้วก็เกิดเกิดอาชีพอีกอาชีพหนึ่งขึ้นมาคืออาชีพพ่อค้า
อืม resale เป็นการตลาดของแบรนด์ไหมผมว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับคือมันเป็นการตลาดส่วนหนึ่งแหละที่มันปูมตั้งแต่ตอนแรก
resale อืม
เขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้วพอมันสำเร็จเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าตรงนั้นมันสำเร็จพอแล้วแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแบรนด์ว่าเขาตัดสินใจยังไงต่อถ้าเป็นในอดีตเขาจะพอเขารู้แล้วว่าลูกค้าต้องการของชิ้นนี้เขาจะ feed ให้ถึงระดับหนึ่งเขาจะหยุดโดยที่มันอาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำมันยังไม่มาถึงเราสักทีเขาเลิกขายแล้ว
อืม
เพื่อที่ว่าแบรนด์มันจะได้ต่อไปได้ แต่ว่าส่วน Nike Dunk Panda นะครับ อันนี้เป็นการ seed แบบไม่หยุดเลย มันเลยไปจนถึงจุดหนึ่งที่แบบคนไม่อยากได้แล้วอะเมื่อวานผมยังเห็นอยู่เลยว่า Dunk เข้ามากองเป็นแบบ สิบ คู่ขายใน Facebook คู่ละ สองพันหกร้อย อะ
ช็อกนะ
ก่อนหน้านี้แปด เก้าพันอะ
เป็นผมเคยเจอถึงหมื่นฮะยังอยากได้นะแต่มันแบบมันไปถึงหมื่นอะแล้วมันก็ไม่ได้ใส่สบายด้วยอะยอมรับว่าแต่งตัวง่ายสวยเข้าเทรนด์จริงเอาแต่แบบพอมันไปถึงหมื่นคนมันคิดหนักอะ
ใช่ อ่าอ่า ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจนะ คนที่ซื้อรองเท้า คือสำหรับเราเนาะเราจะรู้ว่าอันนี้มันเป็นรองเท้าเหมือนแบบยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเราเอานันยางมาขาย ห้าพัน ใครจะซื้อนึกออกปะ
นึกออก
<laughs> แต่เราเราคิดแบบนั้นเพราะเรารู้จักรองเท้าไง แต่ทีเนี้ยผมรู้ว่ามันมีหลายคนมากหรือมีเด็กๆ มีวัยรุ่นที่แบบเขาซื้อรองเท้าคู่นี้เขาซื้อคู่เดียวทั้งปี แล้วเขารู้สึกว่าเออหมื่นนึงเขาก็คุ้มของเขาอะแล้วเขาก็ไม่ได้ไปซื้อคู่อื่นเลย
อืม แล้วความนิยม sneaker ในไทยกับต่างประเทศต่างกันเยอะไหมครับ
เอ่อผมยกตัวอย่างล่าสุดเลยเอ่อสำนักข่าวใหญ่ที่สุดที่เป็น sneaker คือ Complex เอ่อเขาเป็นเขาอยู่อเมริกานะแล้วเขาก็จัดอันดับเอ่อ top สิบ of the year รองเท้าคู่ที่ได้อันดับหนึ่งคือรองเท้าบาส Adidas ไม่ได้ limited ไม่ได้อะไรเลยคู่ละ
อ่า
สี่พัน กว่าบาท ในไทยก็มีขายชื่อรู้จักแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดไหมครับ
ไม่ไม่ผมส่วนตัวผมไม่
เห็นไหมครับ คือยังเรายังไม่รู้จักเลย
<laughs> อ่า
แล้วแต่ฝรั่งให้อันดับหนึ่งเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ย list เนี้ย you เป็นระดับโลกก็จริง you เป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ list ของ you มันไม่ apply แล้วว่ะ ผมเชื่อว่าถ้าเอา list นี้ไปให้คนฝั่งอังกฤษไม่เหมือนเลยเผลอๆ
อืม
list มัน reverse เลยนะจากอันดับสิบมาอยู่หนึ่งผมก็รู้สึกว่าเออจริงๆ
อ่ะ
พอคนเริ่มเข้าใจ sneaker เยอะขึ้นจริงๆเนี่ยความเข้าใจมันกว้างขึ้นแล้วมันลึกขึ้นด้วยในระดับเดียวกันทีนี้มันจะเกิดความหลากหลาย
อืมอืม
ในประเทศไทยเนี่ยอันไหนที่ hype เนี่ยคนไทยก็วิ่งหา วิ่งหาจริงๆไอ้ Panda Dunk เนี่ยก็ใช่
โอ้ยผมว่าคนไทยเป็นประเภทแบบใส่สุดนะฮะคนไทยแบบสุดทุกทาง
ใช่ ใส่สุดครับใส่สุดจริงๆครับ คือตัวที่ hype เนี่ยขอให้ hype เหอะ hype ให้สุดเลยคนใส่สู้หมดเลย
คนไทยเอาหมดจริงนะไหนๆยกตัวอย่างเป็น
เออ
Nike Dunk Panda แล้วก็อย่างที่บอกฮะราคามันคือราคาป้ายเนี่ยมันเข้าถึงได้อยู่แล้ว
ใช่
แต่พอ resale เนี่ยแปดเก้าพันคนก็ยังพยายามที่จะหามาใส่อยู่ดี
ใช่ใช่หรือแบบเขาว่ากันว่าโอ้โหหาโคตรยาก Air Force One Louis Vuitton คนไทยมี
<laughs> ใช่
มีหมดเลย
ใช่ใช่ใช่นี่แหละคือคนไทย
ใช่ครับแต่อีกครึ่งหนึ่งนะครับของคนไทยคือสุดท้ายเขามีความเข้าใจในแบบของเขาเองผมว่ามันก็มีความเป็น
ครับ
local trend เหมือนกัน
ครับ
ที่คนอยู่ๆเขาแบบ
ชอบ
ชอบเอาเองไม่ไม่ได้อิงจากอะไร
อาจจะรูปทรงหรืออะไรก็แล้วแต่การที่รองเท้าสักคู่หนึ่งสักรุ่นหนึ่งมันจะดังขึ้นมาจะบูมขึ้นมาจะเป็นแบบที่ต้องการของตลาดเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างคนดังมาใส่แผนการตลาดของแบรนด์
อืม อืม คือ Adidas เอ็น เอ็ม ดี นะครับเราผมว่าคนไทยทั้งประเทศรู้จัก เอ็น เอ็ม ดี ถึงตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้เลยว่าทำไมมันถึงดังขนาดนั้น แล้วผมเชื่อว่า Adidas ก็ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าการประกอบขึ้นมาของรองเท้าคู่นี้มันเหมือนกับรองเท้าคู่อื่นๆเลย แล้วหน้าตาของมันเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันไม่ได้ล้ำกว่าคนอื่นอะไรขนาดนั้น คือผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ unique ขนาดนั้นแต่มันดัง คือถ้ามันเป็นอดีตนะครับมันยังพอตอบได้ว่าเออรองเท้าดังมาเรื่องราวมันดีจำนวนมันน้อย มันมี story ที่มันแบบแข็งแรงมากเทคโนโลยีดีมากแต่พอมาเจอ เอ็น เอ็ม ดี เนี่ยผมรู้สึกว่าข้อแม้ที่เราคิดไว้อะลบทิ้งไปให้หมดเลยไม่ได้จริงๆ
อ่าแล้วแล้วในปัจจุบันนะฮะเศรษฐกิจก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นส่งผลต่อวงการ sneaker ไหมฮะคนซื้อรองเท้าน้อยลงไหมหรือว่าแบบไอ้รองเท้ารุ่นที่แบบฮิตฮิตราคาแพงๆคนเริ่มไม่สนใจแล้วมาสนใจอะไรที่เข้าถึงง่ายๆ
อ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยหรือสองมันเป็นเรื่องมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มาตลอด สาม สี่ ห้า ปีนี้ครับนั่นคือการวิ่งหาตัว limited เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความหมายขนาดนั้นแต่ก่อนนะครับถ้าสักสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยตัว limited ออกเดือนละตัวนะครับแต่ทุกวันนี้ออกอาทิตย์ละสองตัว
อืม
limited มันก็เลยมันไม่ได้มีความหมายคุณบอกว่ามันพิเศษแต่คุณไม่ออกพิเศษทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละหลายอันด้วยผมเองด้วยผมก็รู้สึกว่าเออบางทีรองเท้ารุ่นที่เราชอบมากเราวิ่งไปซื้อเลยเนี่ยบางทีมันก็ต้องรีบขนาดนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันก็มีคู่ใหม่มันเหมือนเราเจ็บใจอะบอกอ๋ออาทิตย์นี้มีของดีนะไปซื้ออาทิตย์หน้าอ่ะร้าน
ออกอย่างเงี้ย
เออ
เราจะรู้สึกเสียดาย
มันไม่ได้เราไม่ต้องวิ่งไปหามันเราแค่ทบทวนหน่อยว่าเราชอบไหมเราไปถึงไหมอะไรเงี้ย
ผมไม่แน่ใจว่ามุมมองของแบรนด์ตอนนี้เขามองว่าการยัดเทคโนโลยีเข้าไปหรือทำตามความต้องการของผู้บริโภคอันไหนมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่าในปัจจุบันนะ
การอัดเทคโนโลยีเนี่ยแล้วมันตรงกับความต้องการมันทำให้คนรักแบรนด์หมายถึงว่าเขาจะซื้ออย่างอื่นด้วยทำตามความต้องการของคนเฉยๆเลยนะมันคือการ restock Panda Dunk แล้วทุกวันนี้เราเบื่อ Panda Dunk แล้วเราเราไปแบรนด์อื่นแล้วถูกไหมครับเออมันก็จะมีจุดสมดุลของมันอะไรเงี้ย
อืมครับ ตอนที่ผมเริ่มสนใจ sneaker ก็จะเป็นช่วงของ New Balance และสักพักก็เป็น ASICS ปัจจุบันนี้มีรุ่นไหน
New Balance ใช่ไหมครับ New Balance Asics ใช่ไหม
ก่อนก่อนหน้านี้เป็น New Balance รู้สึกจะเป็น เก้าเก้าศูนย์มา
ซีรีส์เก้าเก้าศูนย์อืม
อ่าแล้วก็มา ASICS Kayano สิบสี่
Asics Kayano อะไรอย่างงี้
ช่วงนี้เป็นอะไรฮะ
ช่วงนี้มันก็มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ก็ยังเป็น ASICS
ใช่ Asics New Balance แล้วก็ถ้าเป็น Nike ก็เป็น Vomero แต่ว่าขอให้ใส่สบาย
พูดถึง community sneaker ในไทยหน่อยครับเป็นไงบ้างแข็งแรงดีคนยังมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับฝรั่งฝรั่งเขาจะชอบพยายามจะจับเยอะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่คนไทยก็จับกลุ่มนะครับก็มันก็มีกลุ่มเล็กๆชอบแบรนด์นี้กลุ่มนี้ชอบอีกแบรนด์กลุ่มนี้อะไรเงี้ย
อ๋อคือเขาจะแบ่งเป็นแบรนด์ๆไปเลย
ใช่แต่ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยคนเดียวกันหมดเลย <laughs> คือเขาอยู่รู้
<laughs> โอเคก็คือพวกเดียวกันหมดแต่แต่แตกออกไปอยู่แต่ละแบรนด์
เออ อยู่ทุกกลุ่มอยู่ทุกกลุ่มอยู่ทุกกลุ่มแต่ผมว่าคนใน sense ของความที่แบบเราพยายามหาเพื่อนชอบในสิ่งเดียวกันอะไรเงี้ยมันยังมีอยู่
ครับ ในไทย sneaker ที่ที่แบบฮิตฮิตเนี่ยก็คือแบรนด์เขาต้องหาไหมว่าแบบเฮ้ยสมมุติประเทศเนี้ยประเทศไทยอ่า Nike Dunk Low มาเราขายเขานี่อเมริกาอีกแบรนด์หนึ่งเราส่งอันนี้ไปที่นู่น
เออ เป็นแบบนั้นแต่ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นครับเขาจะไม่ได้มองเป็นประเทศละเขาจะมองเป็นกลุ่มประเทศแต่ละ region มันก็จะมีประเทศที่มันเป็นแบบหัวขบวนอยู่ซึ่งใน region เราก็ยังเป็นประเทศไทยอยู่ด้วยอำนาจการซื้อ
ติด top สิบไหม top สิบโลก
แต่ออกของโลกอะครับไม่ไม่ผมว่าไม่ถึงคือใน
ไม่ถึงขั้นนั้น
Southeast ทั้งหมดเนี่ยครับอันนี้ผมเคยได้ยินมานะรวมกันเจ็ด แปด เก้าประเทศรวมไทยด้วยนะครับยังไม่สู้ออสเตรเลียประเทศเดียวเลย ใช่
อันนี้ก็เพิ่งได้ยิน
ใช่ใช่มันก็จะมีลำดับของสิ่งนั้นอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ อ่าอ่าวันนี้การแข่งขันนะฮะของแบรนด์ใหญ่ๆเยอะมากโหแบรนด์แบบก่อนหน้านี้มันก็จะพูดถึงแบรนด์ใหญ่ๆแค่แบบ Nike Adidas ปัจจุบันแบรนด์มันเยอะมากการแข่งขันมันดุเดือดขนาดไหนครับคุณเอม
ผมว่ามันสำหรับแบรนด์ใหญ่นะครับเขาจะมองว่ามันดุเดือดสำหรับแบรนด์เล็กเขาจะมองว่ามันเป็นโอกาสของเขา
อืม
เพราะว่าแบรนด์เล็กทุกแบรนด์เนี่ยครับเท่าที่ผมเห็นเลยนะทุกแบรนด์จริงๆที่เกิดขึ้นมามีลูกค้ามีแฟนหมดเลยครับ
หมายถึงว่าเขาเสิร์ฟรองเท้าที่เป็น unique เฉพาะคนมากขึ้นไหม
ใช่ครับ คือมันมีรองเท้าเอ่อ training อยู่คู่หนึ่งที่ผมชอบมาก ชื่อแบรนด์ว่า Rad R A D Rad คือมัน niche มากและแพงมาก
ฮะ
แพงกว่า Nike แพงกว่าทุกอย่างเลยครับแพงกว่า
ครับผม
สามสี่ เท่าอ่ะ ผมซื้อมาโหใส่ดีมาก แล้วคนใช้กันเพียบเลยครับ คือมันคนมองหาแบรนด์เล็กๆแหละ Norda Raw แบบแปลกๆอ่ะ ที วาย อาร์ มีอยู่เยอะเลยครับ
นั่นแสดงว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปแบบชัดเจนเลย
ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน พอเหมือนเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่มกับสิบเล่มครับเราก็จะรู้แหละเหมือนผมว่าคนไทยอ่านหนังสือมาสิบเล่มแล้วอะช่วงแบบห้าปีอะเขาจะรู้แล้วว่าเออบางทีเขามองกลับไปว่าแบบเขาซื้อ
แล้ว
Onitsuka Tiger เขารู้สึกว่าแบบเออเดี๋ยวนี้ไม่คงไม่ซื้อแล้วแหละแต่ตอนนั้นมันเป็น perception ของตอนนั้นไงตอนนี้มันมี
เป็นกระแสอ่ะ
layer เพิ่มขึ้นแล้วผมว่าคนไทยก็เข้าใจมากขึ้นคนทั่วโลกเข้าใจมากขึ้น
ทำให้แบบเราเลือกรองเท้าที่ตอบโจทย์เราจริงๆมากยิ่งขึ้น
ใช่และมีรสนิยมที่พัฒนาขึ้นด้วย
ก่อนมามีรุ่นน้องผมเขาเป็น sneaker เหมือนกันชอบ sneaker เขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของลอฟเฟอร์มันจะมีโอกาสที่แบบเป็น top hit ของปีหน้าเลยไหม
ผมผมว่าไม่ <laughs> ผมว่าไม่
<laughs> คุณ คุณแบบทำผมช็อกเลยนะนี่ผมคาดหวังกับอันนี้มากเลยนะทำไมฮะทำไมมันถึงมันจะไม่ใช่อ่ะ
ผมว่าไม่ ผมว่าสุดท้ายอ่ะผมเอาง่ายๆเลยนะครับสมมติ New Balance Loafer อย่างเงี้ย
อ่า
มันมีรุ่นเดียว มันไม่มีเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามนะ เพราะว่าเพราะอะไรมันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างอะซึ่งผมรู้สึกว่าสุดท้ายดีไซน์มันมีกรอบของมันที่จำกัดมากพอทำโลเฟอร์เสร็จปุ๊บจบแล้ว
ครับ
คุณอาจจะไม่ได้ทำไม่สามารถทำโลเฟอร์ วีสอง
พัฒนาต่อไม่ได้แล้วอ่า
วีสามได้ แล้วผมว่าตลาดมันอาจจะไม่ได้รับขนาดนั้นเออในวิดีโอผมเคยทำไปแล้วผมบอกว่ารองเท้าหนังมันอยู่ในเทรนด์ sneaker ตอนนี้แล้วผมว่ามันไม่ sustain ซึ่งมีคนมาไอ้นี่เต็มเลยว่า <laughs> รองเท้าหนังเขาใส่กันมานานแล้วอะไรเงี้ยผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นผมหมายความว่ารองเท้าหนังที่มาแย่งพื้นที่ sneaker เนี่ยผมว่ามันไม่ sustain
ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของผมเสิร์ฟรองเท้าลอฟเฟอร์ให้ผมหมดเลยนะ
โลเฟอร์ เออเออ
เท่ากับว่าวันนี้ผมต้องไปเคลียร์ใหม่เลย <laughs> เคลียร์ความเข้าใจใหม่หมดเลยนะฮะ
ความรู้มันขึ้นมาเยอะแล้ว หาซื้อรองเท้าใส่สบาย และทุกคนรู้จัก เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าสาม คือมันยากนะครับ ไอ้รหัสเนี่ยมันยากมากผมยังเคยจำไม่ได้เลยอะทุกวันนี้ทุกคนท่องได้ ผมว่าถ้าพอมัน base มันแข็งเนี่ยโอกาสมันก็เยอะกว่าเดิมอยู่ดี
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ควรเถียงนะครับว่า sneaker จะไปต่อยังไงเราควรจะมาคิดกันดีกว่าว่าหาเงินซื้อมันยังไง <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณคุณเอ็มมากๆนะฮะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ sneaker นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ